กูเห็นแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ไม่เอาเลย แต่ของนี้ต่อหน่อย
อันนี้ เห็นแล้วพูดผมเป๊ะ
หนึ่งสองสาม
ดูน้อง
ใครใครเล่นมุกไม่ไหวอีกแล้ว
ดูดีกว่านะ ดูจากหน้าแล้วดูจากหน้าแล้ว หน้าตามันดีกว่าแล้ว
โอ้โห
แบบนั้น
สบายจัดเลย
เอาหนึ่งสองสามมาแล้ว
เอ้านี่ยังไม่เลิกมันอีกเหรอเนี่ย
สี่ใช้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ซีพรเพนได้แค่บีบวกอ่ะ
เฮ้ย
ก็
อย่าลูกอย่าลูกอย่าลูก เอาเลย
4.00อย่ายอม
เฮ้ย ตีอย่ายอม